อันนี้คนไข้ทำรากเทียมกับหมอเกดมากี่ซี่แล้วคะ
5 4
อันนี้เป็นซี่ที่5เนาะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคนไข้ใส่เป็นตัวสะพานฟันมานะคะ แล้วทีนี้ตัวสะพานฟันเนี่ยมันโยก แล้วก็ฟันต้องโดนถอนออกไปเนาะ ก็เลยทำมาอันใหม่เป็นรากเทียมนะคะ คุณลุงทำรากเทียมแล้วเทียบกับตัวสะพานฟันแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่า
คุณลุงชอบอันไหนมากกว่ากัน
รากเทียมแข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่าเวลาเคี้ยวอันไหนสบายกว่ากันจ๊ะ
รากเทียม
รากเทียมสบายกว่าเนาะเคี้ยวสนุกกว่าเนาะ
ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลว่ามันจะแตกจะหักใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ถ้าเคี้ยวบนตัวสะพานฟันแล้วเป็นยังไงเอ่ย
มันยุบแล้วมันจะดึงซี่ข้างๆเข้าหากัน ทำให้ฟันโยกหลวม
คือมันแอ่นเนาะ มันก็เลยดึงเสาสองข้างเนาะ
แอน
ให้มันโยกนะคะ
ใช่ ใช่
แล้วตอนที่ทำรากฟันเทียมนี่คุณลุงเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ถ้าเกิดเทียบกับถอนฟันอันไหนเจ็บกว่ากันจ๊ะ หรือว่าเท่าๆกัน
ถ้าหลังจากทำถอนฟันจะเจ็บกว่า
จะเจ็บมากกว่าเนาะ แสดงว่าแฮปปี้กับตัวรากฟันเทียมอยู่นะคะ
นะครับครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่า